เดี๋ยววันนี้เราจะมาเชื่อมเผือกกินกันนะคะ เดี๋ยวเรามาปอกเผือกกันก่อนค่ะ อื้อหือเนื้อแน่นมาก เดี๋ยวเราก็มาปอกกันนะคะ นี่เนื้อแน่นมากเหนียวเลย เราก็มาหั่นเผือกกันไว้ก่อนนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆ อื้อหือเหนียวมาก อย่างแน่น โอ้ นี่ค่ะ เนื้อเผือกแน่นมาก อือ โอ้ยา นี่น้ำปูนใสค่ะ เราก็เอาแช่เผือกไว้ แช่สักชั่วโมงหนึ่งค่ะ เพื่อให้เวลาเราไปเชื่อมแล้วเผือกจะไม่เละค่ะ โอเค นี่ค่ะ เดี๋ยวเราแช่ไว้หนึ่งชั่วโมงเราไปเชื่อมนะคะ เดี๋ยวเรา แช่เผือกเสร็จแล้วเราก็มาเชื่อม กันนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ เกลือค่ะ เราก็มาคนให้น้ำตาลละลายนะคะ ไฟอ่อนๆ เราก็คนจนน้ำตาลละลายแล้วนะคะ พอน้ำตาลละลายแล้วเราก็ใส่เผือกลงไปค่ะ เราก็ค่อยๆเคี่ยวไปนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราไฟอ่อนๆก่อนค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำตาลจะงวด ตอนนี้เผือกเชื่อมของเราก็สุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราเชื่อมไปประมาณสี่สิบนาทีนะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำเชื่อมเนี่ยค่ะ ราดให้เนื้อเผือกฉ่ำๆ หอมมากเลยค่ะ หอมเผือกมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปกินด้วยกันนะ เดี๋ยวเรามาเคี่ยวกะทิกันนะคะ เอาไปราดเผือกเชื่อมกันค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ เกลือเล็กน้อย ใส่ใบเตยลงไปด้วยค่ะ จะได้หอมๆ แล้วก็คนลงไปค่ะ คนไปเรื่อยๆ น้ำตาลทรายลงไปหน่อยค่ะ เราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆ ไม่ต้องให้เดือดค่ะ ไม่ต้องให้เดือด ไม่งั้นเดี๋ยวกะทิมันจะแตกเป็นมันค่ะ แค่ให้น้ำตาลทรายกับเกลือละลาย กะทิของเราก็ใช้ได้แล้วนะคะนี่ใบเตยเฉาแล้วค่ะหอมมากหอมฟุ้งเลย พอแล้วนะคะ นี่ค่ะเผือกเชื่อมน่ากินมากเลยค่ะเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปกินกันนะคะ นี่ค่ะโหอันนี้ฟูเลย ฟูเลย อืม ว้าวน่ากิน สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน
สวัสดีครับ
มาพบปนิดกับลูกชายทางช่องม๊า พา Eats นะคะ วันนี้มีเมนูของหวานค่ะ
ของหวานวันนี้เราทำของหวานกินมั่ง
กินหวานบ้าง
เขาเรียกอะไรนะ
เผือก
เผือกเชื่อมเผือกเชื่อมราดด้วยน้ำกะทิ
เผือกเผือกเชื่อม เผือก ใช่
ใช่กะทิ
เชื่อมน้ำตาลแล้วก็
ใช่
ราดด้วยน้ำกะทิ
กะทิที่เราเคี่ยวเอง
อืมนี่นี่นี่กะทิ
เนาะ อื้อหือหอมมาก
นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะหอม
อือหือ
หอมทั้งใบเตยหอมทั้งกะทิ
ใช่
ราดไปบ้างแล้วค่ะอันนี้
อืมน่ากินมากอืม
ยังมีอีก เพราะว่าเผือกยังมีอีกทำเยอะ
ใช่
ทำเยอะ
ก็ก่อนรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องม๊า พา Eats ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปดีๆคลิปใหม่ๆจะได้เห็นก่อนใครเนาะก็มาทานด้วยกันเลยวันนี้เป็นของหวานบ้างปกติเป็นของคาว
ค่ะ ค่ะ อืม ช่วยช่วยช่วยเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ
นี่ นี่ดูคุณผู้ชม
อืม
นี
เคี่ยว่เคี่ยวจนแตกค่ะเนื้อเผือกแตกค่อยๆเคี่ยวไปอ่อนๆไปเรื่อยๆอืม
อื ม มีกรรมวิธีด้วยนะแล้วก็เข้าไปรับชมได้นี่ใครชอบกินเผือกเชื่อมอะไรเชื่อมนะ
อืม
น่าจะใช้หลักการเดียวกันนะ
<coughs>
นี่มากินด้วยกันเลยครับ นี่เดี๋ยวแม่ตักให้โอ้โห เนื้อแน่นมากคุณผู้ชมนี่
หนึบ
เนื้อโอ้
คือถ้าเผือกแก่ดี <coughs> เนื้อก็จะเหนียวเหนียวหนึบ
นี่
ขอบคุณครับ
อือหือ
ขอบคุณครับ
โอ้โหอร่อย มัน
นั่งนั่งอย่างนี้ได้ได้กลิ่นกะทิมันต้องมีเค็มเค็มจากกะทิตัดตัดนิดนึงค่ะเพราะน้ำเชื่อมหวานแล้ว
เค็มหวาน อืม อืม
<coughs>
มันมาก แล้วก็หวานหอมมาก
อันใช่ไหม
อืมมัน ต้องบอกว่า
อืม
ไม่ไม่หากินไม่ค่อยได้แล้วก็
ใช่ใช่ใช่
หนูก็เพิ่งเคยกินครั้งแรกนะ
เอ๊ะถ้าไปเดินที่ตลาดไม่เห็นเผือกเชื่อมขายอาจจะมีเป็นบางบางที่เท่านั้นเองเราไม่ได้ไปเจอนั่นเอง
อือหือ หอมหวานมาก อืมเพิ่งเคยแม่หนูเพิ่งเคยกินนะ
ใช่
หรือว่าตอนเด็กหนูเคยกินก็ไม่รู้
ง่ายลูกๆไม่เคยทำให้ลูกกินด้วยแล้วก็ไม่เคยทำเองเพิ่งทำครั้งแรก
อืมหอมหวานมัน
อร่อยแต่เคยเห็นแม่ทำให้กิน
อร่อย อือหือ
ทำแบบบวชบวชก็ได้ค่ะ อร่อยมากหนึบเลย
อือหือเพิ่มน้ำหนักอย่างดี
<laughs> อืม
อร่อยกินเพลินอ่ะเนาะหนึบ
หอมหวานมัน
อืม
เผือกเขาก็มันอยู่แล้วมาเพิ่มความหวานกับเค็มจากกะทินิดๆอร่อยมากอร่อยจริง
อือหือ มีกรรมวิธีอยู่ก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะคุณผู้ชมก็ลองไปดูมีทริคมีอะไร
ๆอืมอืม
อือหือ อร่อย
<laughs> ลูกไม่เคยกิน
ไม่เคยกิน
ไม่เคยทำให้เขากิน
ไม่เคยกินมันหอมหวานมันอย่างเงี้ย อือหือ อืมอยากให้
ดีมาก
ให้
ขอบคุณครับ อือหือ
อืม
หนึบ คือเผือกเขา
นี่ราดหน่อยเพราะว่ามันหอมหวาน
เผือกเขาแก่ไง
อืม
นี่เพิ่มนี่ก็ได้เนี่ย
ไม่เอาไม่พอละ
อันนี้ ทำไมดูว่า
เคี่ยว
ว่าเคี่ยวมาเพราะว่า
อืมข้นแหละ
เพราะว่ายังมีอีกอีกอีกหลาย
อืมแค่นี้ก็กำลังแบบโอเคแล้วถ้าใครอยาก เค็มอีกนิดนึงก็เติมเข้าไปหน่อยกะทิ
อืม
อยากเค็มๆอืม
กำลังดีแล้วแหละ
อืมอร่อยมาก
อืมถ้าพี่เพื่อยกินอ่ะ ชอบเลยพี่เพื่อยชอบ
อืม เพิ่งเคยกินจริงๆคุณผู้ชม อืมเป็นอย่างนี้เอง
มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
เออมันเป็นอย่างนี้เอง อือหือ เพลิน อืมดูอืม
กินแต่ของแซ่บๆกันมานานยิ่งหัวนี้ยิ่งน่ากินหูแตกแบบเคี่ยวจนแตกอ่ะ
นะ สีสวยเลยแบบออกชมพูเลยเนาะ
เคี่ยวประมาณ สี่สิบนาทีได้อะ
อืม
เคี่ยวไปเรื่อยๆไฟอ่อนๆใจเย็น
ใช่ ไม่ต้องเคี่ยวไฟแรงนะพวกนี้เป็นน้ำตาลนี่เดี๋ยวมันจะไหม้
ๆอืม อืม
อืม
คนคนใจร้อนนะมาเคี่ยวพวกนี้นะทำให้ใจเย็นไปเลย
อืม
<laughs> ใจเย็น
อืม
ถูกใจไหมนะ
ต้องเคยกิน
อืม
เพื่อให้หัวนี้มันมาก
อืมหนึบมากเลยแม่
หัวนี้แก่
แม่เห็นนะมันมีหัวเล็กกับหัวใหญ่สองหัว
ถ้าไปซื้อเองก็ไม่รู้ว่าคือหัวอะไร มันดำๆแล้วก็หัวอะไรวะ
มันจะมีอีกอย่างหนึ่งนะอันนี้หัวเผือก มีหัวเผือกหัวมัน หัวบุก
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องบอกอ่ะ
บุก บุกนี่ถ้าเขาแก่ก็คือต้องต้นเขาจะเหี่ยวตายไปเอง
เพราะปกติหนูกินขนมหวานไม่กี่อย่างแล้วก็เราก็ไม่รู้ไงว่ามันคืออะไร
อืม แม่อยู่ต่างจังหวัดแม่จะอืม
แต่มัน
เด็กต่างจังหวัดจะรู้หมดอะอันไหนเป็นอันไหน
คือมันมันมาก
แล้วเวลาเนื้อเขาจะเหลืองบุกอะ
หอมหวานมันมาก คือดี อือ
อืม เปลือกนี่มันมากเลยเนาะมันแก่
อืม ดูสีเปลือกนอกมันไม่น่าจะใช่เอามาทำขนมหวานได้เนาะ
อืมอืม
ก่อนปอกอะ สีมัน ดำมัน
บวชก็ได้นะ
เหรอ
บวชแบบกล้วยอ่ะ
อืม
บวชได้ เอาน้ำกะทินี่ราดอะ
อืม อร่อยมาก
อืม
อืมลองบอกกัน
<laughs> สงสัยอะไรเนาะ
อืมกระดาษอยู่ไหนวะ
กระดาษอยู่นี่ครับ
อืม อืม
ใจถูกใจอร่อยมาก
นักกะทิไปหน่อยก็ได้นะ
ได้ราดไปเลย
นะ อืม
ช่ำๆที่จะไม่เยอะ
ดูคุณผู้ชมอืม โอ้
หอมใบเตยเนาะ
อันนี้ก็คือกะทิอันเดียวกับที่ราดพวกข้าวเหนียวเหนียวมูนใช่ไหม
อืม อืม
นะเหมือนกันเนาะทำเหมือนกัน จอกเค็มๆนิดนึง
แต่บางบางอย่าง
มัน
อย่างข้าวเหนียว ราดข้าวเหนียวมะม่วงเขาจะทำข้นกว่านี้จะใส่แป้งพวกแป้งข้าวโพดอันนี้กะทิอย่างเดียวเลยไม่ต้องใช้แป้ง
ๆอืม หัวนี้ยังไม่ปันเท่าหัวนี้นะ เนี่ยหัวเนี้ย
หัวเล็กกับหัวใหญ่หัวแก่ อร่อยมาก
อืม
กินบ่อยไม่ดีนะลูก
เนาะ
อ้วน
อิ่ม
เบืองด้วยอิ่มด้วย
อืม
อ้วนด้วย
น้ำตาลขึ้นแน่คุณผู้ชม อืม อื้อหือ สุดๆอร่อยสุดๆเพิ่งเคยกิน อื้อหือ ทำไมมันมัน
ถ้าหัวไม่ค่อยแก่นะเขาจะเคี้ยวสดๆนะไอ้พวกเนี้ย
อืม
มันจะเคี้ยวสดๆไอ้นี่มัน มันเทศหัวใหญ่ๆมันก็ก็เชื่อมได้นะ
อืม
อืม
ฉ่ำฉ่ำฉ่ำ โอ้โห
วันนี้ยังไม่แก่เท่าวันนี้
อืมหัวเนี้ยแปลกกว่า
อืม
มันเคี้ยวไปยังไม่มันเท่าหัวนั้นเนาะ
คือเราซื้อเราก็ไม่รู้อันไหนแก่ไม่แก่เนาะรู้ว่าเผือก
อืม ก็มันมันมัน มันดำปิดเลยอะเนาะตอนไปซื้ออะ
อืม เปลือกมันจะดำ
ไม่รู้มันจะเคาะเหมือนทุเรียนหรือเปล่า
อืม
อือหือแต่ก็อร่อยนะ
อืม อืม อืม
อืมอันนี้เป็นแบบ นะมันแบบ
อืม
อืม
อืมสะใจมาก เปปตี้หน่อย
อะมันใช่ไหม
อืม
จะติดเหงือกอันเนี้ย ถ้าเผือกจะติดฟัน
เผือก
อ่ะเผือกมันติดฟันใช่เออเนาะเขาก็
อืม แต่ไม่ติดนะ <laughs> กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟัน
เนี่ยหนูติดอ่ะ
กินทั้งมันกินทั้งเผือก กินทั้งเหงือกกินทั้งฟัน
อืม เนี่ยเหมือนเหมือนที่เขาพูดเราก็นึกว่าแบบ เขาเรียกเป็นเป็นคำอะไรที่เขาเอาพูดเล่นกันเนาะเอ้ยจริงมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ
<laughs>
อืมติดฟันอยู่นะ
โอ้ชื่นใจ
อร่อยเนาะแต่
ชื่นใจมากอร่อย
อร่อยอยากกินเพลินเพราะว่ามันจะอ้วน
ทั้งหวานทั้งหอมโอ้โหกินเพลินนะคะ
<laughs> แต่กินเพลินอ่ะ
อืมวันนี้ป้านิดกับลูกชายก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้ากับลูกด้วยนะคะช่องม๊า พา Eats ค่ะวันนี้ขอตัวค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อืม
อร่อยมากหัวนี้
หัวหัวนี้คือแบบ the best เลยอ่ะหืมคือมันมาก
โอ้ฉ่ำอ่ะ อืม
มันจริงๆอันนี้
อืม
อืม สุดยอดเลย
อร่อยมากกะทิก็อร่อยหอม
อืม